ครับคลิปนี้นะครับผมจะ ได้พูดให้ฟังนะครับ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าร้านสาขาก็สอบถามเข้ามา แล้วก็ลูกค้าก็สอบถามเข้ามานะครับว่าทำไมนะครับ สบายดีช็อปเราถึงมี ให้กิจกรรมนะครับโดยการจัดโต๊ะจีนนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด3ถุงนะครับ เราจะมีการจัดโต๊ะจีน แล้วก็ค่อยจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเรามีการแจกทองแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าทำไมต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราอยากให้เป็น เหมือนกับว่ากลุ่มก๊วนนะครับที่เป็นลูกค้าของร้านสบายดีช็อปทุกปีจะมีการฉลองนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมนี้นะครับหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมต้องมีการแจ้งโต๊ะจีน แล้วโต๊ะจีนจะล็อกไว้เลยไหมว่า จะจัดช่วงไหนนะครับ ผมก็อาจจะต้อง ปรึกษานะครับกับทีมงานนะครับ แล้วก็กับ ลูกค้าด้วยนะครับว่าช่วงไหนดีถึงจะเหมาะสำหรับการจัดนั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็น ไม่ประมาณช่วงกลางๆก่อนที่จะลงข้าวโพดหลังนา ก็อาจจะเป็นช่วงก่อนที่จะปลูกข้าวโพดในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับ